หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาหลายเดือนก็อาจจะติดขัดบ้างนิดนึง แต่ตอนนี้ไม่นิดแล้วมั้งสวัสดีค่ะพบกับช่องมุกโกะ มุกโกะลืมถึงท่าเลยจ้า วันEP นี้มา EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ EP ต่างๆจะติดแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ อย่าลืมกดเข้าไปดูกันนะ แต่ EP นี้จะเป็น EP แม่ 25 25 จำได้จำง่ายภายใน 1 นาที คลิปนี้จะไปอย่างเร็ว ใครไม่ทันก็กด slow เอานะจ๊ะ ก่อนจะไปดูกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้จะแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงที่ 1 ทักทายให้จำหน้ากันได้ บวมมาก น้ำหนักเท่าเดิม 63 จ้า ช่วงที่ 2 ทำแม่สุดคูณ ส่วนช่วงที่ 3 เรามีโจทย์ให้หัดทำเล่นๆกันค่ะเอาล่ะค่ะ แล้วเราก็มาถึงช่วงที่เราต้องทำแม่สุดคูณกันแล้ว 4 ตัวที่เราต้องจำไว้หลักๆก็คือมี 25 50 75 แล้วก็ 100 ค่ะ เรามาเริ่มทำตัวแรกกันดีกว่า 25 50 75 100 125 150 175 200 225 250 275 300 วันนี้ไปอย่างไว ช่วงต่อไปโจทย์ทำโจทย์พร้อมกันจ้า และนี่ก็คือโจทย์ของเราทั้ง 3 ข้อ เราไปเริ่มทำวิธีทำกันเลยค่ะ ถึงช่วงที่ 3 แล้ว เรามาเริ่มทำข้อแรกกันเลยดีกว่า ดูโจทย์ไปแล้วใช่ไหมคะจำกันได้ไหมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ข้างบนนะคะ ข้อที่ 1 วงเล็บ 25 คูณ 8 ปิดวงเล็บบวก 50 25 คูณ 8 จำ 4 ตัว 25 50 75 100 คูณ 1 เท่าตัว 100 บวก 100 เท่ากับ 200 เขียน 200 ลงไปเลยจ้า อุ๊ย ง่ายจัด บวก 50 แทบไม่ต้องคิดกันเลยทีเดียว นี่ ชักลงมาเลยจ้า คำตอบอยู่ที่ 250 ค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทำได้แค่นี้เก่งที่สุดแล้วจ้า ต่อไปเป็นข้อที่ 2 150 บวก 150 ทุกคนทำได้แน่นอนจ้ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำในวงเล็บก่อน ค่อยมาทำนอกวงเล็บ เอาจำนวนในวงเล็บทั้งหมดมาบวกลบคูณหารกับนอกวงเล็บ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายใดๆก็ตาม ทำในวงเล็บก่อน จุดโฟกัสอยู่ที่วงเล็บค่ะ 150 บวก 150 เท่ากับ 300 300 คูณ 12 2 คูณ 0 เป็น 0 เป็น 0 2 3 เป็น 6 หลัก 10 1 คูณ 0 เป็น 0 เป็น 0 1 คูณ 3 เป็น 3 2 ตัวนี้บวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 6 บวก 0 ได้ 6 ชัก 3 ลงมา เท่ากับ 3,600 บาท เอา 3,600 บาท 3,600 คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ใครได้คำตอบเท่ากันบ้างคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยจ้า ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ต่อไปเป็นข้อที่ 3 มาถึงข้อที่ 3 กันแล้วนะคะ เหมือนกับอย่างที่บอกข้อที่ 2 ไป ก่อนอื่นเลยเราต้องทำในวงเล็บก่อน ถึงจะเอาจำนวนในวงเล็บนั้น มาบวกลบคูณหารกับนอกวงเล็บ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ 25 คูณ 4 ต้องตั้งไหมเอ่ย หรือว่าจำเอา ตั้งดีกว่าเพื่อความเข้าใจนะ 25 คูณ 4 4 5 20 4 2 เป็น 8 บวก 2 เป็น 10 100 เอา 100 นี่มาคูณกับ 2 ตึบตึบ 0 ไปเลยจ้ะ 2 1 เป็น 2 หรือจะเอาง่ายๆก็แค่ 2 1 เป็น 2 ใส่ 2 แล้ว 0 มีกี่ตัว 2 ตัวใส่ 0 ลงไปจ้า เป็นไงกันบ้างคะ ทำแม่สูตรคูณไปแล้ว ทำโจทย์กันไปแล้ว ทำได้กันไหมคะ ถ้าใครทำได้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ EP ต่อไปแม่ร้อยเตรียมตัวจ้า ก่อนจากกันไปอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และก็อย่าลืมเสื้อคู่ในเพจด้วยนะ คนนี้พี่จอง ใครมองพี่ ตบ แรงไป เข้าไป ดูเต้น TikTok ได้นะ Facebook IG TikTok มาแล้วจ้า และก็ช่อง YouTube ช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมติดคลิปนี้งานคนทวงตะไหน ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย